ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรจันดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive แล้วในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับน้องมิวมิวค่ะแดนซ์คู่ใจชาวนิวรณ์นะคะ น้องมิวมิวค่ะ วันนี้เนี่ยจะพาพี่ๆไปไหนเอ่ย
วันนี้มิวมิวก็จะพาทุกคนไปดู map ใหม่นะคะ
ฉันถามมิวมิวฉันไม่ถามแกน้องเบล แต่ก็อย่างว่าแหละนะคะทุกคนวันนี้คิวจะพาทุกคนไปพบกับ map ใหม่ High Street ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เลยนะ แต่ว่าจะไปทัวร์ map ใหม่ทั้งทีเดี๋ยวก็ต้องแต่งตัวให้เข้ากับสถานที่เนาะนี้เดี๋ยวเราใส่ชุดนี้แล้วก็เครื่องประดับนี่แหละค่ะ ไปเข้าผับกัน บอกเลยว่าเลิศมากผีเห็นผีต้องเหลียวมองอะแก มาเดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่าค่ะทุกคนว่า map ใหม่ High Street เนี่ยจะสวยขนาดไหน Let's go
ขนมช็อกโกแลต ขับรถไปแล้วเหรอ ขับรถไปแล้วเหรอ
โหลดเข้า map มาไปที่เรียบร้อยกับ map ใหม่ High Street โอ้โห เพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆ ร้อนๆ ตั้งแต่วันพฤหัสนะคะทุกคน บรรยากาศข้างนอกผับนี่ก็คือมืดมากเปลี่ยวมาก นี่ก็น่าจะเป็นตาที่3ที่คิวกดมาเจอ map เนี่ยนะคะ อ้าวเพื่อนเจอผีแล้ว โอเคเลยเพื่อนเดี๋ยวเราขอเปิดกล่องก่อน อุ้ย โอ้ปิงตกใจหมดเลยทำ skill check แตกเลยเนี่ยเห็นไหมอะอุ้ยใครวะ โอ้โหแต่ละคน ฉันนึกว่าผีมันมืดมากเลยอะมาเดินซอยเปลี่ยวคนเดียวแบบเนี้ยหนูคงไม่โดนฉุบใช่ไหมพี่ E Q Q รีบเปิดที่กล่องนี้เนี่ยอะข้างขวานี่มีพิธีโอเคเลยเดี๋ยวเราไปปักพิธีด้านขวานี้กันนะคะทุกคนขอปักพิธีหน่อยนี่ไงเจอแล้วโอ้โห มีพิธีตรงร้านขายก๋วยเตี๋ยวด้วยขอร้องถ้าเราสดๆไปแล้วหิวขึ้นมานี่ก็คือแวะกินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคนนะโม
แต่ไหนๆก็แวะแล้วเนี่ยซื้อก๋วยเตี๋ยวฝากเบล2ห่อด้วยนะคะพี่เด๋อ
นางเบลพี่มาถ่ายรีวิวแบบพี่ไม่ได้มาแวะกินข้าวนะเนี่ยรู้หรือเปล่าแต่ว่า2ห่อใช่ไหมอะ
ขอแบบพิเศษเดี๋ยวเบลมาเอากับพี่
อุ้ยพูดกับเบลเสร็จเบลก็วิ่งมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายเพื่อนมันลากมาเบลไอ้ยมันตามคิวหรือตามเพื่อนต่อวะแกโอ้โหตามคิวนี่แหละจะตามใครแล้วเบลอย่าเพิ่งพี่ยังไม่ได้ซื้อก๋วยเตี๋ยวเลย
ไม่เป็นไรค่ะพี่เด๋อจบจากนี้ไปค่อยแวะซื้อก็ได้แต่ว่าขอเบลฟันสักทีก่อนได้ไหมคะ
ไม่เอาน้องเบลอย่าเพิ่งมาไล่พี่พี่ยังไม่ชินแบบเลยอะแล้วแบบนี้นี่คือแบบคิวยังวิ่งหลงๆอยู่เลยอะแกดันมาไล่เราจะได้เอาตรงนี้ทางตันนี่หว่าชิบหายแล้ว เข้าท่อแบบดิจิตอลดีนะด้านขวามีท่ออยู่ไม่งั้นตูบแน่เลยเมื่อกี้มันตันน่ะ จำเอาไว้เลยนะห้องน้ำดักควายค่ะทุกคนตรงนั้นอ้าวแล้วเบลไปไหนแล้วเบลหลงทางเหมือนกันเหรอโอเคหลงทางทั้งผีทั้งคนเนาะจังหวะนี้ แต่ว่าพอดีเลยเราเอามองหลังมานะคะทุกคนเปิดกล่องรอไปก่อนถ้ามันเดินเข้ามาเราก็เดินฉีกได้เลยอ้าวได้ไม้เฉยอันนี้เพิ่งได้เดินแบบนี้ครั้งที่3เองอะแกวันนี้แบบนี้ออกบ่อยๆแล้วเชื่อไหมเล่น3ครั้งคิววิ่งเข้าห้องน้ำตันไป3รอบอะแก เฮ้ยเอาว่ะเพื่อนมาวางเข็มบนเวทีให้ละอันนี้คือนัดกับเพื่อนๆในตี้มาแล้วนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นจะขึ้นไปเต้นบนเวทีหนูอยากเต้นอุ้ยแต่เบลเมื่อกี้ขอโทษนะเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะเบล
แหมไม่ได้ตั้งใจแต่ก็ฟาดมาเต็มหน้าเลยนะคะมารับผิดชอบด้วยจมูกเบี้ยวหมดแล้ว
ก็พี่แค่ไปตีช่วยเพื่อนเฉยๆอะน้องเบลก็น่าจะเข้าใจนี่นะเอ้าเดี๋ยวก่อนทางไหนมันไปทางไหนวะเนี่ยแล้วกูไปทางไหนได้บ้างอะเบลอย่าเพิ่งพี่หลงทางน้องเบลอย่า เด๋อก็หลงพอเด๋อเบลก็หลงพอเบลชิบหายแล้วไปทางไหนต่อได้บ้างวะเนี่ยเฮ้ยหน้าผับมีของอยู่อ้าวมีพี่ปิ๊งมาช่วยตีซับให้ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ปิ๊งถามว่าไม่เห็นแล้วรู้ได้ไงอ๋อได้ยินเสียงเบลยังตามคิวมาอยู่เลยเนี่ยอันนี้คือแบบมันพังไปหมดแล้วใช่ไหมแถวนี้เบลมันพังไปหมดแล้วเราเล่นอะไรได้บ้างอะอุ้ยตรงนี้มีน้ำโอ้โหดีนะมีของวางไว้อ้าวตรงนี้มียันสวยเลยหยิบยันมาเลยแล้วกันเอาไปทางไหนดีอะแกไปทางเดิมแล้วกันไม่รู้จะไปทางไหนดีแล้วที่ไม่กล้าไปทางอื่นไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวคิวหลงโอ้ยหลงแน่นอนอะถ้าไปทางอื่นเอ้าชิบหายท่อยัง cooldown อยู่เลยแล้วไปไหนได้บ้างเนี่ยพี่เบลอย่าเพิ่งมา โอ้ยไอเด้ยโอ้ยพี่เบลยังตามมาอยู่เลยข้างบนนี้มีอะไรให้เล่นบ้างเนี่ยมีอะไรให้หนูเล่นบ้างไหมโอ้ยข้างบนโล่งโจ้งมากเลยแม่อ้าวพี่เบลอะอ้าวเอาพี่เบลหายไปแล้ว แล้วแบบคือข้างบนทำไมมันมืดขนาดนี้อะมืดมากเลยอะแก เอ้าหวัดดีปิ๊งอะตรงนี้มีกล่องพอดีเลย คือแบบข้างบนนี้มันมืดมากๆเลยนะแกถ้าไม่สังเกตดีๆนี่คือมองไม่เห็นกล่องเลยนะเอาละไหนดูซิโอเคได้ไม้อีกแล้วงั้นก็โยนลงไปข้างล่างอันหนึ่งแล้วกันนะเหมือนตอนนี้เบลหลุดไปตามเพื่อนคนอื่นแล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็หาของก่อนแล้วกัน โอ้พี่ออฟหน้าแดงพี่ออฟไปเจอกันบนฟลอร์เลยพี่น้องมิมิวจะฮิวให้แค่บนฟลอร์เท่านั้นมาเร็วเพื่อนมาคำโบโมซิแบนลืนๆนี่อ้าวผีตามมาด้วยเหรอไหนอะเบลอยู่ไหนวะบอกให้หนูด้วยถ้ามานั่นแหละนั่นแหละเอาไหนว่าเบลอ๋อนั่งอยู่ข้างหลังตรงนั้นมองไม่เห็นน่ะมันมืดซะจนมองไม่เห็นอะไรเลยอะแม่แต่จริงๆแล้วไอ้ช็อตเมื่อกี้เนี่ยไปฮิวตรงอื่นก็ได้นะคะทุกคนดีกว่านี้ด้วยแต่ที่คิวอยากฮิวบนเวทีก็คือคิวอยากเต้นบนเวทีอะอยากได้ feel หางเครื่องเต้นบนเวทีเรียกแขกอะแก เดี๋ยวรอตัวใหม่เจสซี่เข้ามาก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะทำตี้ไปเต้นเอาให้เวทีคอนเสิร์ตพังกันไปเลยว่าแต่เบลหลุดอีกแล้วอะ <laughs> เบลมันไม่เอาอีกแล้วอะจบจากตานี่ไปคิดว่าคิวต้องไปเปิด map เล่นกันเองแล้วก็เดินวน map และไม่งั้นอัดคลิปไปหลงไปอย่างนี้เหมือนเดิมแน่ๆว่างแบบนี้ถ้างั้นเดี๋ยวคิวไปหาสวดให้เพื่อนดีกว่าสวดอะพิธีด้านขวามือนี่ไงไปทุกคนไปสวดกันดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวไล่กันอยู่ไม่รู้โอ้โหแล้ววกมาหาคิวด้วยเอ้ยไม่มีของเล่นแล้ว ไปตรงไหนได้บ้างอะเบลเบลอย่ากูแค่จะมาสวดอ๋อ กูแค่จะมาสวดเบลขอร้องกูอยากไปสวดเราไม่ได้อยากจูงแล้วทำไมต้องมาตามเราด้วยเอามานี่เอามานี่เบลฉันบอกให้เธอหยุดเธอจะหยุดดีๆไหมฉันบอกให้เธอหยุดไอ้เดี๋ยว มันไม่โดนเหรอแม่มันไม่โดนได้ยังไงอะหนูจะแจ้ง <laughs> อุ้ยปิ๊งได้ยันขอบคุณมากเลยเพื่อนขอบคุณแปะไปก่อนเลยหนึ่งกันซีน ว่าแต่ข้างบนเนี่ยไปตรงไหนได้บ้างวะเนี่ยอ๋อมาตรงนี้ได้ด้วยแล้วตรงนี้มันคือโซนอะไรอะแกหยิบน้ำมาก่อนแล้วกันอ๋อตรงนี้มันคือโซนรุ่นเสาอาโกโก้นี่หว่า พอก่อนเดี๋ยวไปหาของก่อน ตรงนี้มีกล่องแดงพอดีเลยแก ขอยาหน่อยหรือว่าขอยันก็ได้ยาหรือยันสักอย่างหนึ่งขอของดีๆให้น้องมิมิวหน่อยนะคะ ได้ยันสวยเลยแล้วข้างบนนี่คือแปะยันตรงไหนได้บ้างวะเหมือนตรงโถงทางเข้าจะแปะไม่ได้นะแกเมื่อกี้ที่ดูเนี่ยแล้วมันจะมีประตูไปทำไมวะเนี่ยเมื่อมันแปะไม่ได้เนี่ยขัดใจชิบหายเลยเกม แล้วอันนี้โอ้โหอันนี้ได้ยันอีกแล้วตอนนี้อยากได้ยาไม่อยากได้ยันแล้ว งั้นเดี๋ยวคิวไปสวนเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้แล้วดิโอ้ย map ก็มืดชิบหายมองไม่เห็นหอยอะไรเลยอะผีจะวิ่งมาจูบได้แล้วเนี่ย โอ้ยไม่นะเบลพี่ขอโทษเดี๋ยวพี่ซื้อก๋วยเตี๋ยวไปให้อย่างที่สัญญาโอเคไหมเอามันแปะยันได้ตรงไหนบ้างวะเนี่ยแปะได้ตรงไหนบ้างไอ้ยันเนี่ยโอ้โหตรงทางเข้านี่คือแปะไม่ได้เลยอย่างที่คิวเคยบ่นก่อนหน้านี้แล้วข้างหน้าแปะได้หรือเปล่าแปะไม่ได้อีกโอ้ยงั้นก็แปะตรงนี้แม่งเลยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ตันหรือเปล่าโอ้ยไม่ตันไม่ตันลงได้อยู่ลงได้อยู่โอเคได้อยู่ก็คือไปทางไหนวะ ด้วยความไม่รู้ map คิวนึกว่าตรงมาแล้วเลี้ยวซ้ายจะมีทางกระโดดมันอยู่อีกห้องนึง <laughs> อ้าวยังไงพี่ปิ๊งโยนวิญญาณลงไปแล้วก็หลอกล่อหลอกล่อโดนตีไปหนึ่งทีโดนตีไปหนึ่งทีหน้าแดงแล้วโดดตามลงไปไม่โอเคโดดตามวิญญาณลงมา แล้วในจังหวะที่พี่ปิ๊งหลอกล่ออยู่นะคะพี่ออฟก็ด้อมๆมองๆพี่ติมก็มาด้วยโอ้ยน้องๆทุกคนในทีมคือรักกูมากขอบคุณมากๆเลยนะน้องๆทุกคนแล้วก็จังหวะนี้เบลเฝ้าวิญญาณแล้วค่ะเฝ้าเป็นลูกเลยค่ะตอนนี้อ่ะแต่ว่าลืมอะไรไปหรือเปล่าทีมของเรามีพี่ปิ๊งนะทุกคนเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะอันนี้พี่ปิ๊งเขาคำนวณไว้แล้วนะว่าเขาจะทำอะไรต่อทุกคนคนอื่นก็หาของรอ พี่ปิ๊งโชว์ดิมายากลจิกวิญญาณขึ้นมาอมชิมเรียบร้อย <laughs> ละเบลรู้ตัวยังว่ามันอยู่ตรงนี้มันหายไปไหนเบลมันรู้ตัวยังเนี่ยอ๋อมันรู้ตัวแล้วโอเคโอเค <laughs> โคตรแย่เลยมีการ teabag ก่อนหยิบวิญญาณด้วยอย่างเร็ว
1 hour later.
ฮีโร่เดี๋ยวมาถ่ายโอเคมิมิวตื่นขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนหลังจากโดนพี่ปิ๊งจิกหัววิ่งตั้งนาน เพื่อนๆขาจุดพิธีได้หรือเปล่าคะเดี๋ยวมิมิวหาของรอก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ยายังไม่ออกเลย <laughs> ที่อย่างนี้ยาหายากจังวะแก เสียงในหูบอกว่าเจอยาแล้วโอเคโล มาค่ะมาค่ะมีใครอยากไปเสียเลือดเสียเนื้อหรือเปล่าคะเดี๋ยวน้องมิมิวฮิวให้ได้ยาแล้วน้องอยากไปเต้นบนฟลอร์แกน้องมิมิวขอเต้นบนฟลอร์ไปเสียเลือดเสียเนื้อเดี๋ยวน้องมิมิวเต้นให้อุตส่าห์แต่งตัวมาผับขนาดนี้น้องต้องได้เต้นไม่ใช่แค่บนฟลอร์น้องมิมิวจะเต้นบนเวทีเอ้ยเดี๋ยวพาผีวนมาใหม่เพื่อนๆขอวนใหม่ขอวนใหม่แล้วก็บล็อกให้ด้วยบล็อกให้ด้วยน้องจะเต้นมาบล็อกให้เดี๋ยวน้องเต้นให้เอ้ยเดี๋ยวผีมันหลุดเข้ามาได้ยังไงก่อนเดี๋ยว อย่างที่บอกนะคะทุกคนไปฮิวแบบนี้มันไม่ดีนะแต่ว่าคิวอยากเต้นบนเวทีแต่งตัวมาเพื่อเข้าผับขนาดนี้ไม่เต้นบนเวทีก็คงจะไม่ใช่แนวเราอะเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย <laughs> ขอหายาก่อนได้ไหม มีต้องการยาเพื่อนๆไล่ทุบพี่เบลไปก่อนนะมิมิขอหายาก่อนมิมิไม่ไหวแล้วโอ้โหแม่งได้ไหมนี่วอนบอกมึงต้องไปบวกไม่บวกเด้อไม่บวกเด้อขอหายาก่อนอีก2 ทีเด้อก็ขิดแล้วเนี่ยโยนลงไปให้เพื่อนอะ อะไรนะเพื่อนบอกว่าเจอยาแล้วเพื่อนจ๋าเอายามาให้บิวบิวหน่อยบิวบิวอยู่หน้านี่หน้าผับหน้าผับพี่หน้าผับมาหน้าโอ้ยเดี๋ยวเรียกเพื่อนไม่ได้เรียกเบลโอ้ย <laughs> กูแบกเรียกเพื่อนเบลมาจากไหนไม่ได้นัดไม่ได้เชิญหล่อนมันเป็นแขกไม่ได้รับเชิญฉันไม่ได้เชิญหล่อนมาสักหน่อยเพื่อนๆช่วยด้วยเพื่อนๆเรากำลังจะโดดลงไปข้างล่างช่วยด้วยอีเบลมันตามเรามาแล้ว ช่วยด้วยปิง ไปแล้วจ้ากูไม่อยู่แล้วหนีไปผับเล็กดีกว่าผับใหญ่ไม่ไหวไปผับเล็กแล้วกันนะ มาแล้วแถวนี้เหมือนจะไม่มีของเล่นเลยแต่ว่ามันหลุดเปล่าวะเฮ้ยแกมันหลุดปะ เมื่อกี้เบลยังตามมาอยู่เบ้าคิวไม่ได้สังเกตอะ โอเคโอเคมันนัวกับเพื่อนข้างหน้าผับอยู่เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เอ้ยเดี๋ยวเราไปหาของอุ้ยเดี๋ยวเขาตีกันตรงไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเข้ามาในนี้นะเว้ยอย่านะเฮ้ยแกมันไปกันยังวะไปกันยังโอเคโอเคไปแล้ว โอเคในที่สุดเพื่อนกำลังลำเลียงเข็มมาให้อีมิมิวค่ะพี่ติมไหวใช่ไหมพี่ไม่ได้พาใครมาใช่ไหมพี่โอเคเอามาเลยมาน้องมิมิวขอเองเข็มเนี่ยมา come on แหมฉีดเพื่อสุขภาพฉีดเข้าไปในเส้นเลือดโอเคเลยเอาล่ะกลับมาหน้าขาวเป็นสาวรำวงแล้วทุกคนเอ้ยแต่ว่าเพื่อนเราหน้าแดงหมดเลยนี่หว่างั้นก็ต้องไปหายามาคืนเพื่อนก่อนเพื่อนโทษทีว่ะเดี๋ยวเราหายาไปคืนให้นะพวกแกรอแป๊บแกรอแป๊บเราหาของให้มันไปนัวกันอยู่ตรงไหนวะน่ะโอ้โหป้ายร้านข้างหลังนี่คุ้นๆนะเหมือนร้านร้านหนึ่งนะ เอาล่ะเอาได้ข้าวสารเฉยเลย ต้องไปหาเปิดกล่องเพิ่มแล้วอ่ะ เอาผีตายแล้วเหรอ เพิ่งได้เข็มผีตายเลยเพื่ออะไรวะเนี่ย
หือตุบจนได้ฝากไว้ก่อนเด้อว่าแต่พี่เด๋ออย่าลืมซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้เบลนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยอันนี้นี่คือยังเดินไม่ทั่ว map เลยนะแกที่คิวไปเดินเนี่ยมันแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะแต่ว่าด้วยความที่คิวหลง map เนี่ยคิวก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะมันเลยเดินให้ดูไม่ทั่วนะเพราะว่ามันเป็น gameplay จริงๆมันไม่ใช่เดินทัวร์ map แบบเดินทุกซอกทุกมุมอะเนาะแต่ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายจ้า ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ